การลงทุน ลงทุนครั้งเดียว ทำให้มันดีไปเลย เสร็จแล้วสิ่งผลผลิตจากการที่ลงทุนครั้งเดียว เราก็นำไปนะครับ จำหน่ายครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ยกตัวอย่างเช่นอะไรอีก เช่น คนที่เขา เขียนเพลงขึ้นมานะเพลงดีๆแล้วเอาไปร้องจนดังใช่ไหมครับเขาก็ได้มีรายได้จากอะไร จากไหนครับ จากลิขสิทธิ์แต่ถามว่าเขาไปเขียนเพิ่มไหม เพลงนั้นเขียนกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
อย่างกรณีเป็นชายเหมือนกันคุณสร้างระบบขึ้นมาจนประสบความสำเร็จเสร็จแล้วคุณก็ขายเป็นชายให้คนขายกี่คน
เยอะ
เยอะ คุณเขียนหนังสือขายดีขึ้นมาหนึ่งเล่มคุณลงทุนเขียนกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
แล้วคุณขายคนกี่คน
เป็น
ขายเยอะ
เป็นล้าน
บางคนเขาขายอย่างชิคเก้นซุปเปอร์โบขายไปไม่รู้กี่ร้อยล้านเล่ม เขียนกี่ครั้ง
ครั้งเดียว กี่ครั้ง
โรเบิร์ตคิโยซากิ
อะไรเยอะ
ตอนที่ผมไปเรียนเขาที่มาเลเซียเขาบอกว่าเคล็ดลับอันหนึ่งที่สุดยอดมากเป็นหัวใจเลยว่าทำยังไงคนจะกลายเป็นมหาเศรษฐีคือคำว่า Buy one Sell many อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถทำครั้งเดียวแล้วมันสามารถขายได้ไม่มีจากจบจากสิ้นน่ะ คุณลงทุนสร้างมันขึ้นมาแค่ครั้งเดียวแต่คุณสามารถจะขายมันได้อย่างต่อเนื่องไม่จากจบจากสิ้น ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละคือหัวใจของการเป็นมหาเศรษฐี คนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รวยเพราะว่าคุณ Buy many แล้วก็ Sell many เข้าใจไหมครับ ทุกครั้งที่คุณของที่คุณจะไปขายคุณต้องมีต้นทุนการผลิตคุณต้องมีการต้นทุนในการดำเนินการต้นทุนในการทำเยอะแยะมากมายคุณมีต้นทุนตลอด เพื่อทำแล้วเอาไปขายอย่างนี้จะรวยไหม จะรวยไหม
ไม่รวย รวยเหมือนกันแต่ยาก
มีใครที่ทำงานลักษณะนี้ไหม สิ่งที่คุณจะนำไปขายได้น่ะจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ตลอดเวลามีไหม มีไหม มีใครทำอาชีพนี้อยู่ไหม เยอะแยะเลย
บริการ
จริงไม่จริง
จริง
จริงๆคนทำงานประจำก็เข้าข่าย Buy many Sell many เหมือนกันเพราะว่าคุณจะต้องลงทุนลงแรงทำเพื่อที่จะครับ เพื่อที่จะได้ แต่เคล็ดลับหัวใจของการที่คุณน่ะ จะเป็นมหาเศรษฐีได้และไม่ได้จำกัดเลยว่าเป็นมหาเศรษฐีแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่า ลงทุนทำสิ่งที่สุดยอดหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้น ไม่ต้องสร้างมันมาใหม่ ไม่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เลยขายเอาอันเดิมนี่แหละแต่ขายเป็นเรื่อยๆเห็นไหมครับ เอาสิ่งที่คุณลงทุนสร้างขึ้นมาครั้งเดียวเนี่ยแล้วขายขายไม่หยุดอ่ะใช่ไหม เพราะสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมาครั้งเดียวแล้วคุณก็ลงทุนขายไม่หยุดขายไม่หยุดเนี่ยแปลว่าต้นทุนในการผลิตมีไหมไม่มี ต้นทุนในการพัฒนาต่างมีไหมไม่มี คุณเริ่มต้นจากการที่ลงทุน